ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระเลิมประเทศไทยทวีวิชัยชโย
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับบิ๊กณัฐชัย และเจด้าสรัญญา ในละครชุดสุดรักสุดดวงใจ จบแล้วชมละครชุดพยัคฆ์ร้ายนายกุหลาบค่ะ